รูปแบบของธงมหิดลในครั้งแรกนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมีรูปพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบรมราชชนกพิมพ์ด้วยสีเขียวอยู่ตรงกลางบนผ้าขาว ภายหลังได้เปลี่ยนแปลงให้ใช้ผ้าพื้นสีตรงกับวันมหิดลของปีนั้นๆ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ธงวันมหิดลขายดีจนเกือบไม่มีขายในเขตกรุงเทพ กลุ่มอาสามหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งประกอบด้วยนักศึกษาจากทุกคณะและทุกวิทยาเขตได้ช่วยกันทำจนเพียงพอ ปีต่อมาจึงจ้างกลุ่มอาสาทำธง กลุ่มอาสาได้นำค่าจ้างจากการทำธงไปสร้างโรงเรียนในท้องถิ่นธุรกันดารในชนบททุกปี ดังนั้นในทุกขั้นตอนของการจำหน่ายธงจึงเป็นการร่วมแรงร่วมใจของนักศึกษาที่เกิดประโยชน์แก่ผู้ป่วยในโรงพยาบาลศิริราชและการศึกษาของเด็กในชนบท สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน